สวัสดีครับพี่น้อง FC เราเจอกันครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ
ไปพ่อใหญ่ไปไปพ่อใหญ่ไปอยู่
พบกันเช่นเคยนะทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านครับเป็นเดือนทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกันในรอบของวันจันทร์ 26 ธันวาคม 2565 เนาะ
ยังกินปูกันกินอยู่ตัว
ใครเฮงใครปังมั่งนะครับ
เหลือแน่อยู่
ในรอบของวันที่ 25 เรามาสรุปแนวทางกันครับ เฉพาะกิจครับบนมา
บ่เป็นหยังเหลือแน่ก็ดีแล้ว
639 ล่าง 2 4 พิเศษ 6 460 ล่าง 39 ปกติครับ
บ่เห็นว่า
636 ล่าง
เป็นจังไดน้อ
42 VIP
ลูกหลานผู้ทำบุญว่า
779 ล่าง 84 แม่เจ้า เฉพาะกิจทำหน้าที่หมดเลยทั้ง 3 รอบนะครับ เด่นมาดีนะครับ ก็สายรูดก็เฮงก็ปังอยู่เนาะก็ยินดีนำเด้อ เจาะพิฆาตวันนี้มาตัวเดียวแข็งๆครับ 79 ก็ต้องขออภัย FC เนาะเอ้า
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลไปเฮ็ดไปกินเลยเด้อ
พรุ่งนี้ยังมีเสมอ
โอ้ย
มาดูแนวทาง4นอยมัดรวมครับรอบวันจันทร์26 ธันวาคมเนาะ สูตรพิฆาต4นอยและลาวพัฒนา <coughs> ลาวพัฒนาวันจันทร์วันนี้ห้ามพลาดนะครับปังแน่นอนใครพลาดถือว่าพลาดมากๆสำหรับลาวเนาะ ไซเบิล9944ครับในตารางให้ไว้นะครับเด่นรอบมาดีแน่นอนวันนี้ไม่ผิดหวังระวังรอบตรงเด้อ สำหรับสายวินรอบก็ตามนั้นครับตัวที่ชื่นชอบติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วไม่ติ๊กไม่เน้นก็มาเช่นกันเนาะบอกทุกสัปดาห์นะครับ นอกตารางเน้นให้หมดแล้ว 7733 ลองดูครับ 2967 วันนี้ทั้งวันเลขวิ่งนะครับยังไงก็ปังปุริเยเนาะสำหรับ สาวกที่ตามนอกตารางตลอดเนาะเอายังไงก็ขอให้ปังนะครับ ลาวพัฒนานะครับเลขไหล582วาง2581นะครับ ตัวเจาะเน้นให้ติ๊กให้ไม่เจาะไม่เน้นก็ห้ามพลาดเจาะเองนำเด้อ นะครับ28ไม่ได้เจาะก็เจาะเองด้วยนะครับ เอาลองดูทั้ง4นอยและลาววันจันทร์ใครจะรวยก็รู้กันนะครับ4 โมงเย็นเจอกันครับ ขอให้ปังพี่น้องขอบคุณที่ติดตามคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ขอให้เฮงให้ปังต้อนรับปีใหม่ครับ สวัสดีครับ